ใครอยากโดนเส้นมาลองกันได้ที่นี่เลยโดนเส้นจัดจัดเส้นโดนๆกันเลย ที่นี่เขามีขนมจีนหลากสีสันแล้วบีบกันสดๆเลย
เขามันหลายใจ ไอ้ฉันมันหลายจาน กินบานเจ็ดจัดไปตั้งเจ็ดชาม
เป็นร้านขนมจีนที่น่ารักบรรยากาศบ้านๆที่คนถิ่นแวะเวียนกันมาแบบอบอุ่นเลยขนมจีนมีหลากสีเหลืองขมิ้นม่วงอัญชันน้ำยาขนมจีนก็จะมีน้ำยากะทิน้ำยาแกงป่าน้ำปลาต้มน้ำพริกถั่วซาวน้ำน้ำปลาต้มที่นี่เนี่ยคือเขาจะใส่พริกหอมแล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงเพิ่มรสชาติของน้ำปลาต้มชอบน้ำพริกถั่วที่ไม่หวานมากน้ำยากะทิก็เข้มข้นดีนะแล้วก็เติมผักได้ไม่อั้นเลยผักก็สดใหม่น้ำยาเขาเนี่ยก็จะอุ่นไว้ตลอดวันธรรมดามีขนมครกถ้าจำไม่ผิดเสาร์อาทิตย์มีหมูสเต๊ะด้วย
Rayonghip.
ร้านนี้ชื่อว่าเจ๊ติ๋ม ขนมจีนสมุนไพรเส้นสด แวะไปอุดหนุนป้าติ๋มก็ได้ร้านจะอยู่ท้ายวัดป่ากล่ำอำเภอแกลงจังหวัดระยองร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 7:30 ถึงบ่าย 2:30 หยุดทุกวันศุกร์นะจ๊ะ
เจ๊ติ๋มขนมจีน สมุนไพรเส้นสด